สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณนิดอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วย ฤดูหรรษา ฤดูก็คือ การที่สภาพอากาศมีความแตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา ในประเทศไทยของเราก็จะมี 3 ฤดูนะคะ ฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวค่ะ ซึ่งในแต่ละฤดูก็มีการปฏิบัติตนแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้ววันนี้ครูนิดก็จะมาแนะนำฤดูหนาวนะคะ ให้เด็กๆได้รับทราบกัน เด็กๆพอจะรู้จักฤดูหนาวไหมคะ ฤดูหนาวก็คือ ฤดูที่มีช่วงเวลาที่มีอากาศเย็นติดต่อกันหลายๆวัน เราจะเรียกว่าฤดูหนาว ในฤดูหนาวก็จะมีหมอกในตอนเช้า มีน้ำค้างในตอนกลางคืน มีช่วงกลางวันสั้นกว่าตอนกลางคืนด้วยนะคะ จะเรียกได้ว่ามืดไวนั่นเอง ในฤดูหนาวจะมีอากาศหนาวเย็น ดังนั้นเด็กๆก็ควรดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้อบอุ่นอยู่เสมอ ไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นหวัด โดยการที่ 1. สวมเสื้อผ้าหนาๆ 2. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และ 3. ออกกำลังกายให้ร่างกายของเราเนี่ยอบอุ่น ร่างกายของเราจะได้ไม่เป็นหวัดนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า การแต่งกายในช่วงฤดูหนาว เขาแต่งกันอย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วคุณนิดจะพาไปดูว่าในฤดูหนาวเขาแต่งกายกันอย่างไรนะคะนะพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ 1นะคะ เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวก็จะมีลักษณะแขนยาว ยาวคลุมคอขึ้นมานะคะ แล้วก็มีความหนาเป็นพิเศษ 2. ถุงมือกันหนาว ก็จะเอาไว้ใส่ให้มือของเราเนี่ยอบอุ่นนะคะ ใส่มือทั้งสองข้างเลย 3. หมวกกันหนาว หมวกกันหนาวส่วนใหญ่ก็จะเป็นไหมพรม เราก็ใส่คลุมเอาไว้ ให้หัวของเราเนี่ยนะคะ อุ่นไม่หนาวด้วย 4. ผ้าพันคอ ผ้าพันคอก็จะมีลักษณะยาวเป็นผืน เราก็จะเอามาพันที่คอจะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนั่นเอง 5. ถุงเท้าค่ะ อย่าลืมในตอนกลางคืน หรือถ้ามีอากาศเย็นมากๆ ในตอนกลางคืน เราก็จะใส่ถุงเท้านอนด้วยนะคะ อุ้ยตอนนี้คุณนิดก็เริ่มรู้สึกหนาวแล้วนะคะคุณนิดขออนุญาตแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูหนาวหน่อยนะคะ ตอนนี้คุณนิดก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะออกไปเล่นข้างนอก หรือทำกิจกรรมข้างนอก เพราะตอนนี้นิดอุ่นแล้วค่ะร่างเสื้อผ้านะคะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นได้เลยค่ะ และคุณนิดก็มีคำถามท้ายคลิปมาให้เด็กๆร่วมสนุกกันนะคะ ระหว่างภาพของเด็กสองคน ที่แต่งตัวเด็กๆคิดว่าเด็กคนไหน แต่งตัวได้เหมาะสมกับในฤดูหนาว ช่วยคุณครูหาหน่อยนะคะ แล้วใครทราบแล้วคุณพ่อคุณแม่ไว้ก็ได้นะคะ และคลิปนี้คุณนิดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเราก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย